ชื่อเสียงตั๊กเสียหมดแล้วตอนนี้แต่ตั๊กจะสร้างขึ้นมาใหม่แล้วตั๊ก ขอโอกาส ในการยืนขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่อยากจะร้องไห้เลย ก็ยังเดินหน้าทำบุญเหมือนเดิมเร็วๆนี้ไปสร้างวัดค่ะเพราะว่าแบบเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนาะ วันนี้เคลียร์ตัวเองแล้วก็ไปสร้างวัดแล้วก็ วัดคนยากจนต่างจังหวัดไกลๆเลยค่ะ แล้วก็อาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ในวัดสัก 4-5 วันค่ะ ถ้าเรามองว่าคนด่าเราว่าทำบุญเอาหน้าเพราะอย่างนั้นเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยถูกไหม บางครั้งบางคนเนี่ย กินส้มตำชามนึงอ่ะเขายังอยากถ่ายรูปลงโซเชียลเลย ถูกไหม บางคนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนี้อร่อยมาก50 บาทเขายังอยากถ่ายรูปลงเลยเพราะฉะนั้นใครจะโพสต์อวดอะไรก็ให้เขาโพสต์ไปเถอะบางทีมันเป็นความสุขเล็กๆในชีวิตของเขาเนาะตั๊กเข้าใจนะมีคนรักก็มีคนไม่รักทำผิดพลาดก็มีคนตำหนิมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแล้วเราอยู่จุดที่แบบ เหมือนเป็นแบบ ยังไงอ่ะอาจจะแบบหนูไม่ได้พูดว่าหนูดังนะอาจจะมีแบบเหมือนคนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบ้านน้องแมงปอน้องฟูกันนะคะสร้างต่อค่ะตั๊กรับผิดชอบคำพูด สร้างต่อไม่ต้องมาแวะไปหาน้องขอร้องแบบ คือไม่อยากให้ดึงน้องมาเกี่ยวเลยอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้จ้างน้องเพิ่มแต่บอกน้องว่า ถ้าน้องอยากจะมาพี่จ้างได้แต่ไม่ได้จ้างน้องเพิ่มให้น้องว่างก่อน แล้วบ้านน้องสร้างให้ต่อไม่ต้องกังวลนะคะสิ่งที่ตั๊กรับปากไว้หรือสิ่งที่ตั๊กพูดว่าตั๊กจะไปสร้างวัด ชนบทวันนี้หรือบ้านน้องพู่กันตั๊กทำครบค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะพี่ๆก็รอดูคลิปตั๊กสร้างวัดแล้วกันเพราะว่าตั๊กถือว่าวันนี้ตั๊กได้เกิดใหม่แล้วได้เคลียร์ตัวเองในเรื่องประเด็นทองปลอมส่วนสคบเดี๋ยวปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายไปค่ะ ไม่ค่ะตั๊กบริสุทธิ์ใจตั๊กเชื่อว่าศาลท่านเล็งเห็นถึงเจตนาใดๆก็แล้วแต่เราไม่ได้เป็นคนเลวโดยกำเนิดเนาะ เราไม่ได้เป็นคนคดโกงหรือว่า ไม่ได้เป็นคนแบบ ไม่ดีขนาดที่มันจะให้อภัยเราไม่ได้ เนาะ ก็ให้ศาลท่านตัดสินแล้วกันค่ะ